สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแคววันนี้เป็น อี พี ที่สามสิบสี่นะครับประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ของเข้าใหม่หลากหลายราคานะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับพี่ ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับพี่วันนี้นะครับของเข้าใหม่นะครับผมหลากหลายราคานะครับพี่หลากหลายราคานะครับเดี๋ยวไปพบ ไปชมรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับเป็นอาหลวงพ่อโสธรนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับพี่นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อสีเงินนะครับผมเดี๋ยวเอาออกจากซีนให้ชมนะครับพี่ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจมาพร้อมกล่อง นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้ต่อ code number นะครับแปดสี่เจ็ดหกนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้พ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ รายการนี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับแปดร้อยบาท พร้อมกล่อง รายการต่อไปรายการที่สองนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็น เนื้อสีทองนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับรายการที่สองนะครับ เอาราคาเท่ากันครับพี่แปดร้อยบาทองค์นี้ต่อ code number หนึ่งหกห้าแปดนะครับ เลขสี่หลัก รายการที่สองนะครับรายการนี้นะครับ หลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ เส้นคอมีเห็นชัดเจนสามเส้นนะครับพี่แปดร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามนะครับอันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์เลยนะครับพี่ อันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ รายการที่สามนะครับรายการนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่อ่านี่ครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์ เงินทองนาค เอาราคาเท่ากันครับพี่แปดร้อยบาทพร้อมจัดส่ง นี่ครับ อันนี้ต่อ code number อ่าเลขหน้าไม่ชัดเจนนะพี่นะเดี๋ยว เลข เลขหน้าอะไรไม่ชัดนะพี่นะแต่เลขเลขเลขที่สองนี่เก้าสองหนึ่งนะครับ นี่ครับแปดสิบปีกรมตำรวจรายการที่สามนะครับรายการนี้แปดร้อยบาทครับพี่แปดร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองพร้อมสิงงาสามขวัญหนึ่งตัว รายการที่สี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสอง สิงห์สามขวัญงาแกะช่ำๆนะครับ รายการที่สี่นะครับยกคู่ไปเลยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทถ้วนครับพี่รายการที่สี่ หนึ่งพัน บาทถ้วนครับพี่นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าเป็นพระปิดตา พระปิดตานะครับรายการที่ห้าเนื้อแตกลายงาแบบนี้นะครับผมเลี่ยมกรอบนะครับรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่รายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หกนะครับเป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ส่องด้านในมีรูปภาพนะครับส่องด้านในมีรูปภาพขาวดำ นะครับ นี่ครับ รายการที่หกนะครับรายการนี้นะครับเป็นงาอัดนะครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำรายการนี้เอาแปดร้อยบาทครับรายการที่หก รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับเป็นเงินนะครับพี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รอยจานเต็มนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่ปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเอาแปดร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดเป็นชินราชพิมพ์แต่งนะครับ รายการที่แปดนะครับชินราชพิมพ์แต่งเลี่ยมเงินนะครับ ลมดำสวยๆเลยนะครับ รายการที่แปดรายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่รายการที่แปด ชินราชพิมพ์แต่ง รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็น อานางกวักนะครับเป็นนางกวักเป็นไม้แกะนะครับไม้แกะนางกวักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับใต้ฐานมีรอยจาน รายการที่เก้านะครับ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับเป็นหนุมานหมอบหลวงปู่บุญ รายการที่สิบนะครับหนุมานนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันครับพี่รายการที่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเลี่ยมกรอบนาค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบเอ็ด สี่ร้อยห้าสิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะครับ ด้านหลังตอกเลี่ยมกรอบนาค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายการที่สิบสองนะครับเอาราคาสี่ร้อยห้าสิบเท่ากันครับพี่ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง รายการที่สิบสามนะครับรายการนี้นะครับเอาราคาสี่ร้อยห้าสิบเท่ากันครับรายการที่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการเนี่ยเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อนรายการที่สิบสี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกหนึ่งองค์รายการที่สิบสี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเป็นพระผงสุพรรณ รายการที่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่รายการที่สิบห้าพร้อมจัดส่ง รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกนะครับเป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ รายการที่สิบหกนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อผงรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทถ้วนครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบแปด เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับลงรักถักเชือกรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทถ้วนครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าเป็นพระรอดนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระรอดนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทถ้วนครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเลี่ยมกระเช้านะครับหุ้มกระเช้า รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นพระปิดตา ถักเชือกนะครับหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะครับพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ หลวงปู่จีนนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับสี่ร้อยบาทครับ พิมพ์แข้งหมอน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับหลวงปู่จีนอีกหนึ่งองค์ครับรายการที่ยี่สิบห้ามันมากนะครับพี่องค์นี้ สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับลงรักถักเชือก สี่ร้อยบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบหกรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเป็น พระคงลำพูน รายการที่ยี่สิบแปดนะครับพระคงลำพูนนะครับสี่ร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าขุนแผนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง ด้านหลังฝังตะกรุดสองดอกนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหลวงพ่อเงินลงรักปิดทอง รายการที่สามสิบนะครับหลวงพ่อเงินลงรักนะครับหลวงพ่อเงินลงรักปิดทองรายการที่สามสิบนะครับสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเงินลงรักอันนี้ถักเชือกด้วยนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสอง ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่สามสิบสอง สี่ร้อยบาทเท่ากันครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามอันนี้พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับสี่ร้อยบาทครับ พร้อมจัดส่ง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับอันนี้เป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะครับเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็เป็น กิ่งชินบัญชรนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมออก นี่ครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้นะครับ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ยกกล่องนะครับกิ่งชินบัญชรกับขุนแผนนะครับนี่ครับรายการสุดท้ายนะพี่นะรายการที่สามสิบสี่นะครับวันนี้สามสิบสี่รายการพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ